22 ครั้งผมอีก10 ครั้ง ตืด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  ถ้าเข้าโบนัสนะมีลุ้นอยู่ครับผม นั่นไงครับมานอนแล้วเรียบร้อยครับผม เข้าจนได้ครับรางวัลก้อนโตมาแล้วฮะอย่างที่รอคอยครับผมโอ้โหวินไม่หยุดนะตอนนี้นะลันดันไปฮะโอ้โหโอ้โหเหี้ยเอาไปครับเงินไหลฮะตอนนี้กำลังเงินไหลฮะ200แล้วด้วยครับเอา200แล้วด้วยฮะแล้วได้อะไรต่อฮะโอ้288ครับโอ้เขาบอกรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ว่างั้นนะโอ้โหวินไปแล้ว288นะ เข้ามาจนได้นะผมแล้ววายลงตรงนั้นนะผมได้มาอีกแล้วครับรางวัลก้อนโตนะผม แปะนอนนะตอนนี้กำลังนอนอยู่นะผม ใครเข้ามานะผมมาเลยนะ โอเคครับมาดูครับโอ้โหสวยจัดเลยนะ เกือบแล้วนะผม ลุ้นๆกันไปครับเอ้ารางวัลก็โตมาอีกแล้วครับโอ้โห ตายแล้ว ไปครับอีก5 ทีจะมีอะไรเกิดขึ้นนะอีก5 ทีนะเอ้าแบบนี้ฮะ ได้มาอีกทีนะ แล้วโอ้โหขาดไปช่องเดียวนะแถวเดียวนะ ลงมาสวยอยู่นะผม อึ๊บเอ้ยนิดเดียวฮะ ปังโอ้โหเค เฮดเค ขอกดอีกทีนึงอึ๊บ <laughs> โอเคครับออกไปเกมอื่นกันได้แล้วต้องออกนะ อย่าอยู่ต่อแล้วผมมันหลอกพิน